คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789นะครับ คลิปนี้เป็นเลข2ตัวนะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ก็เป็นสูตรเก่านะครับ ต่อเนื่องจากงวดก่อนที่เข้ามาก็จะเป็น2ตัวล่างนะครับที่เข้ามา สูตรนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ ประมาณ7งวดด้วยกันนะครับ บางงวดก็เข้าทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง บางงวดก็เข้าเฉพาะ2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ สูตรนี้นะครับ หลักร้อยบวกหน่วยบน บวกหน่วยบน บวก10ล่าง รวมกันนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่ บวก2บวก1บวก1บวก1บวก2บวก1มาดูตัวอย่างกันนะครับ เราจะหาวันที่1เมษายนนะครับ งวดนี้ ใช้ของที่16มีนาคมเป็นตัวตั้ง วันที่1ออก75 75 63 เลขท้าย2ตัว32 5บวก3บวก3บวก3 4หลักบวกกันนะครับ5บวก3ได้8 8บวก3ได้11 11บวก3ได้14ก็ใช้เลข4นะครับไปบวกเลขคงที่ 4บวก2คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก2คงที่ได้11นะครับก็ใช้เฉพาะเลข1 1บวก1คงที่ได้2ก็จะได้6เลขนี้นะครับ6 7 8 9 1 2นำทั้ง6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัว ยังไม่รวมเลขเบิ้ลนะครับก็จะได้1 2 1 6 1 7 1 8 1 9 2 6 2 7 2 8 2 9 6 7 6 8 6 9 7 8 7 9 แล้วก็8 9นะครับ กันเบิ้ลนะครับ6เลขนี้นะครับทำกันเบิ้ลจะอยู่ข้างล่างนะครับ1 1 2 2 6 6 7 7 8 8 9 9ไปดูผลกันนะครับ1เมษายน รางวัลที่1ออก6 6 9 6 8 7ได้ท้าย2ตัว3 6ที่เข้ามาก็จะเป็น2ตัวบนนะครับ8 7 7 8อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับไม่ใช่สูตรตรงๆนะครับเป็นสูตรโต๊ดนะครับ ถูกต้องนะครับ หมวดนี้ก็เข้ามาเป็น2ตัวบน ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับ16เมษายนนะครับ ก็ใช้วันที่1เมษายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก6 6 9 6 8 7ได้ท้าย2ตัว3 6 6บวก7บวก7บวก3 6บวก7ได้13 13บวก7ได้20 20บวก3เป็น23ก็ใช้เลข3นะครับไปบวกกับเลขคงที่3บวก2คงที่ได้5 5บวก1คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 8บวก2คงที่ได้10นะครับใช้เฉพาะเลข0 0บวก1คงที่ได้1ก็จะได้6เลขนี้นะครับ5 6 7 8 0 1ทวนสูตรกันอีกทีนะครับ เลข6นะครับหลักร้อยบวก เลข7ก็คือหน่วย บน2ครั้งนะครับตามด้วย10ล่างอีก1ครั้ง หลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวก10ล่าง รวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่ บวก2บวก1บวก1บวก1บวก2บวก1ก็ได้6เลขนี้นะครับนำมาวินกันนะครับ ก็จะได้ 0 1 0 5 0 6 0 7 0 8 1 5 1 6 1 7 1 8 5 6 5 7 5 8 6 7 6 8 แล้วก็ 78 กันเบิ้ลนะครับจะเป็น 0 0 1 1 5 5 6 6 7 7 8 ไปดูผลกันนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ 16 เมษายน 2568 รางวัลที่ 1 ออก 2 6 6 2 2 7 เลขท้าย 2 ตัว 85 8558 นะครับ หมวดนี้เข้ามาเป็น 2 ตัวล่าง ต้องนะครับ มาดูสถิติที่ผ่านมานะครับของสูตรนี้ งวดที่1ถึง5นะครับ 79 กับ 23 ก็เข้ามาทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่างนะครับงวดนี้ งวดที่2นะครับ00กับ51นะครับมี0มี5มี1ก็เข้าทั้ง2ตัวบนนะครับและ2ตัวล่างนะครับแต่บนจะเป็นมา จะเข้ามาเป็นกันเบิ้ลนะครับ งวดที่3 3 7 7 5 0 7 7นะครับมาเบิ้ลอีกแล้วนะครับมีเบิ้ลมีหาม50มาล่างนะครับก็เข้าทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เป็นการเบิ้ลนะครับ2ตัวบน งวดที่4 9 4กับ5 4ก็เข้ามาทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่างนะครับ งวดที่5 6 3กับ3 2หมวดนี้นะครับเข้ามาเฉพาะ2ตัวบนนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนล่างเข้ามาเฉพาะหลัก10ล่างนะครับหน่วยล่างไม่เข้านะครับเข้ามาเฉพาะ2ตัวบน งวดที่6 8 7 3 6ไม่มานะครับมีแต่เลข6นะครับก็เข้ามาเฉพาะ2ตัวบนนะครับงวดนี้10บนกับหน่วยบน แล้วก็งวดที่7นะครับงวดล่าสุด2 7มีแต่7นะครับ8 5 8 5นี้ได้นะครับก็จะเป็น2ตัวล่างนะครับงวดนี้ที่เข้ามา สูตรนี้นะครับเราก็นำมาใช้กันต่อนะครับหาของวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ใช้วันที่ 16 เมษายนนะครับ 2568 เป็นตัวตั้ง รางวัลที่ 1 ออก 2 6 6 2 2 7 เลขท้าย 2 ตัว 8 5 2 บวก 7 บวก 7 บวก 8 2 บวก 7 ได้ 9 นะครับ 9 บวก 7 เป็น 16 16 บวก 8 24 ก็ใช้เลข 4 นะครับบวกเลขคงที่ 4 บวก 2 คงที่ได้ 6 6 บวก 1 คงที่ได้ 7 7 บวก 1 คงที่ได้ 8 8 บวก 1 คงที่ได้ 9 9 บวก 2 คงที่นะครับได้ 11 ใช้เฉพาะเลข 1 1 บวก 1 คงที่ได้ 2 ก็จะได้ 6 เลขนี้นะครับ 6 7 8 9 1 2 นำไปวินกันนะครับ ก็จะได้ 1 2 1 6 1 7 1 8 1 9 2 6 2 7 2 8 2 9 6 7 6 8 6 9 7 8 7 9 แล้วก็ 8 9 นะครับ กันเบิ้ลก็จะเป็น 6 เลขนี้นะครับทำเลขเบิ้ล 1 1 2 2 6 6 7 7 8 8 9 9 ก็ได้แล้วนะครับ 2 พฤษภาคมนะครับ สรุปนะครับเลข 2 ตัวชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ก็จะได้เป็นตัวเลขชุดนี้นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเข้า 2 ตัวบน 2 ตัวล่างหรือว่าจะเข้าทั้งคู่ หรือจะหลุดนะครับงวดนี้ ก็เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับมาใช้กันต่อในงวดนี้ ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับอยากได้สูตรไหนคอมเมนต์กันไว้นะครับทยอยกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ